ขั้นตอนแรกก็ ถอดปลั๊กหัวฉีดของเดิมนะครับ ถอดออก ปลั๊กก็จะออกมาแบบนี้นะครับอ่า ต่อไปนะครับให้เรานำปลั๊ก ของทางร้านนะครับ เข้าไปเสียบนะครับ ก็คือเราจะเอาตัวนี้นะครับ ไปเสียบปลั๊กที่เราดึงออกมานะครับ กดให้ดังแป๊ก แล้วก็ตัวนี้นะครับนำไปเข้าที่หัวฉีดนะครับ ที่เดิมเลย กดให้ดังแป๊กครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็ไปฝั่งนู้นนะครับ ครับผม หลังจากลูกค้านะครับ ติดตั้งปลั๊กหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปมาดู สายสามเส้นนี้นะครับ อ่า เส้นสีน้ำเงินนะครับ เราจะเอาเข้าที่คอยไฟนะครับ สังเกตที่คอยไฟนะครับ ที่คอยไฟจะมีแถบสีเขียวตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า แถบสีเขียวตรงนี้นะครับ ให้เราชักปลั๊กเดิมออกมาครับ จะสังเกตว่าที่คอยไฟนะครับ จะมีรูอยู่นะครับ ให้เรานำสาย สีน้ำเงินนะครับ ปอกสายด้วยนะครับ สอดเข้ารูนะครับ สอดเข้ารูครับ แล้วก็พันไว้ เสร็จแล้วนะครับ ให้นำปลั๊กเดิมนะครับ เข้าไปเสียบนะครับ อ่า กดให้แน่นเลยครับ รถทุกรุ่นนะครับ คอยไฟจะมีแถบสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ บางรุ่นไม่มีก็สามารถทักมาสอบถามแอดมินได้นะครับผม แล้วก็เส้นสีเหลืองนะครับ อ่า ต่อไปเป็นการใช้กิฟต์หนีบสาย ที พี เอส นะครับ อ่า สังเกตที่ ที พี เอส นะครับ จะมีเส้นสีเหลืองนะครับ เป็นเส้นเหลืองล้วนนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ติดตั้งคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่รถบางรุ่นก็จะเป็นสีอื่นนะครับ ก็ทักมาถามแอดมินก่อนนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ ก็ให้เรานะครับ อ้ากิฟต์ออกก่อนนะครับ จะสังเกตว่าที่กิฟต์นะครับ จะมี ช่องสองช่องนะครับ อ่า เราก็เอากิฟต์ สอดไปเลยครับ แล้วก็สายชุดแรกนะครับ สายเดิมนะครับ ไว้ข้างหลังล็อกหลังนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งสีเหลืองนะครับ ให้ลูกค้าปอกสายหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็วาง ล็อกที่สองนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็กด กิฟต์ลงนะครับ กดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหาคีมบีบนะครับ บีบเหล็กตรงนี้นะครับ กดเหล็กลงไปครับ อ่า ให้ลงให้มิดนะครับ กดให้แน่นเลย อย่าให้หลวม แค่นี้ครับผม เราก็ปิดล็อก อ่า เสร็จสิ้นครับ การติดตั้งสาย ที พี เอส นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เส้นสีดำนะครับ เราจะเอาเข้าที่ เป็ดโคลบนะครับ หรือว่าเข้าแข้งก็ได้นะครับ น็อตแข้งตรงนี้นะครับ จะเป็นกาวนะครับผม อ่า ตัดหัวก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีหัวไปอย่างนี้ก็ใส่ทั้งหัวได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับการติดตั้งกล่อง MR1 ครับ